ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โทมัส พิเชยน หงษ์ภักดี
สวัสดีครับคุณอยู่กับผมโทมัสพิเชยนนะครับ ในทะยาน EP 8 นี้ครับ ผมอยากจะพูดถึงเรื่องที่ผมได้มีโอกาสได้ทำไปเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับนั่นก็คือการ Town Hall นะครับ สำหรับท่านที่อาจจะแวะเข้ามาฟังและอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับสิ่งที่เรียกว่า Town Hall นะครับ ผมอยากจะให้นึกถึงเวลาที่ เราเห็นภาพบริษัทนะครับแล้วก็มีผู้บริหารมายืนอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีพนักงานนะครับยืนอยู่รอบๆนะครับแล้วก็ฟังผู้บริหารพูดนะครับนั่นก็คือเหมือนกับว่าเป็นการที่ออกมาอัปเดตนะครับออกมาพูดในสิ่งที่อยากจะประกาศให้กับทุกๆคนในบริษัทได้รับทราบโดยทั่วถึงกันนะครับผมเองก็จะทำเรื่องของการ Town Hall เนี่ยปกติก่อนหน้าที่จะมีโควิดก็พยายามทำให้ได้เดือนละครั้งนะครับเพื่อที่จะมาอัปเดตนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปเช่นเดือนที่แล้วยอดขายเป็นอย่างไร ปัญหาในบริษัทมีอะไรบ้างมีสิ่งไหนที่อยากให้ทุกคนรับทราบโดยทั่วถึงกันนะครับแต่ว่าพอมีโควิดมาปั๊บเนี่ยก็มันก็มีความวุ่นวายนะครับ work from home บ้างละนะครับ การ Town Hall ก็จะเปลี่ยนไปก็จะเป็น quarter ละครั้งหรือไตรมาสละครั้งนะครับ แล้วก็ต้องดูความเหมาะสมนะครับว่า บางเรื่องเนี่ยการ Town Hall ก็อาจจะ สร้างความตกใจนะครับมากกว่าการที่พยายามเข้าไปคุยทีละแผนกแทนอะไรทำนองนี้นะครับทีนี้เมื่อ วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมก็ได้มีโอกาสทำ Town Hall นะครับ แน่นอนว่า เวลาพูด Town Hall นะครับให้กับพนักงานทุกๆคนในบริษัทฟังเนี่ยมันก็คงมีเรื่องหลายเรื่องนะครับแต่วันนี้ผมอยากจะยกมาเรื่องหนึ่งครับซึ่งก็จะเป็นเรื่องที่ เรียกได้ว่าหลายๆบริษัทก็มีนะครับแต่หลายบริษัทก็อาจจะยังไม่มีนะครับสำหรับผมเองผมก็ไม่ได้คิดค้นเรื่องนี้เป็นคนแรกนะครับผมก็เห็นคนอื่นก็ทำแล้วก็ลอกเขามาเช่นกันนะครับสิ่งนี้เรียกว่า Manifesto นะครับหรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็เรียกว่าเป็นเหมือนกับแถลงการภายในนะครับผมก็เห็นบริษัทอย่าง Nike เนี่ยเขาก็จะมี Manifesto ของเขานะครับที่จะ list ออกมานะครับว่าในบริษัทของเขาเนี่ย แถลงการภายในที่ต้องการให้ทุกๆคนได้รับทราบโดยทั่วกันซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมและก็วิธีคิดของคนในองค์กรนะครับมีรูปแบบเป็นอย่างไรนะครับ ของที่บริษัทผมเองเนี่ยผมก็เลยเขียนขึ้นมา5ข้อแล้วก็ผมก็ยึดถือใช้5ข้อนี้ครับตั้งแต่ตอนที่มันเริ่มมีการระบาดโควิด -19 เพราะว่าตอนนั้นนี่ก็ต้องบอกว่า ไม่ใช่บริษัทเราบริษัทเดียวครับผมคิดว่าทุกบริษัททั้งโลกนี้แหละครับตกใจกับสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนว่าการที่จะต้องทำให้ทุกคนไม่ตื่นตกใจโดยเกินไปนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าต้องรีเซ็ตวิธีคิด กับ มุมมองนะครับว่า ในช่วงที่มีวิกฤตแบบนี้เนี่ยในบริษัทของเราควรจะใช้วิธีการจัดการเช่นไรนะครับผมก็เลย list ออกมา5ข้อนะครับแล้วก็สื่อสารเรื่องนี้มาตั้งแต่วัน แรกๆที่มีการระบาดนะจนถึงวันจันทร์ล่าสุดที่ผมได้มีการสื่อสารออกไปครับ5ข้อนั้นเนี่ย ก็มีดังนี้นะครับข้อที่1 teamwork is everything นะครับ ถ้าแปลก็คือ การทำงานเป็นทีมคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็เป็นกุญแจสู่ชัยชนะซึ่งเรื่องนี้เป็น ผมเชื่อว่าในบริษัทผมเนี่ยเรื่องนี้สำคัญที่สุดแล้วนะครับจะไม่มีอะไรสำคัญยิ่งไปกว่านี้อีกแล้วนะครับคือการที่ส่วนใหญ่เราก็จะบอกว่าลูกค้าคือศูนย์กลางนะครับการเอาลูกค้าเป็นศูนย์กลางการทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของลูกค้าเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดผมเห็นด้วยนะครับแต่ผมคิดว่าก่อนที่คุณจะไปสามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้เนี่ย ทีมเวิร์กจากภายในต้องเกิดขึ้นก่อนนะครับคุณไม่สามารถที่จะพัฒนาสินค้าหรือบริการที่ดีที่สุดที่จะสามารถไปตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับ ถ้าการทำงานภายในของคุณยังไม่สามารถทำงานเป็นทีมเวิร์กได้นะครับถ้าฝ่ายผลิตนะครับฝ่ายจัดซื้อนะครับฝ่ายบริการหลังการขายฝ่ายขายฝ่าย marketing นะครับไม่ได้มองในสิ่งที่มันเป็นเรื่องเดียวกันแล้วก็ทำงานเชื่อมต่อกันให้เป็นทีม นะครับผมไม่คิดว่าการจะ เอาสินค้าหรือบริการนั้นไปตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ตามที่ บริษัทส่วนใหญ่คาดฝันไว้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อหนึ่งเลยครับสำคัญที่สุดว่าการทำงานเป็นทีมเวิร์กจะนำมาซึ่งกุญแจสู่ชัยชนะในทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการไว้นะครับ ก็ข้อ2นะครับ not own but utilize นะครับข้อนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือว่าใช้ประโยชน์จากทุกสิ่งรอบตัวแทนที่จะต้องลงทุนเองทุกอย่างนะครับประเด็นมันก็คือว่าพอมันมีการระบาดของโควิด -19 เกิดขึ้นมาเนี่ยครับแน่นอนว่าก็มีความจำเป็นที่เราจะต้องพยายามที่จะเก็บรักษาเรื่องของสภาพคล่องเอาไว้นะครับหรือตัวเงินสะสมเนี่ยนะครับอะไรที่มันไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายที่จะต้องลงทุนเนี่ยก็ต้องพยายามคิดดูให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าสภาพเศรษฐกิจนะครับการแข่งขันทางธุรกิจในสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนเมื่อก่อนนี้เนี่ยทำอะไรต้องพยายามทำเองทั้งหมดนะครับ คุณ ผลิตนะครับ จัดเก็บสินค้า มีรถส่งของทุกอย่างเนี่ยคุณก็ต้องมีโรงงานมีสายการผลิตนะครับมี warehouse ใหญ่ๆมีรถส่งของมีทุกอย่างเองหมดแต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ย service หลายอย่างครับมันถูกสตาร์ทอัพหลายๆรายหรือบริษัทหลายๆบริษัทที่เขามีความเก่งกาจในเรื่องนั้นจริงๆเนี่ยฮะมาอุทิศมา dedicate ทำธุรกิจนั้นขึ้นมานะครับแล้วก็ให้บริการธุรกิจนั้นเนี่ยอย่างเช่นผมยกตัวอย่างอย่างเช่นทำโกดังเป็น fulfillment นะครับจากเดิมที่ให้เช่าโกดังเฉยๆเนี่ยมีบริการที่จะเก็บสต็อกแล้วก็ส่งของให้ด้วยแบบนี้เป็นต้นหรือเป็นบริษัทที่ ให้บริการรับส่งสินค้าโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่บริษัทเราจะต้องเติบโตขึ้นเนี่ยครับมันไม่จำเป็นที่จะต้องลงทุนสร้างคลังสินค้าให้ใหญ่ขึ้นตามการเติบโตแล้วหรือไม่จำเป็นที่ต้องลงทุนซื้อรถขนส่งจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมันมีผู้ให้บริการที่เขาสามารถที่จะ ทำภายใต้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าโดยที่เราไม่ต้องไปลงทุนเองในขณะที่ค่าใช้จ่ายเกือบจะใกล้เคียงกันเลยบางครั้งเขาอาจจะทำได้ถูกกว่าเราด้วยซ้ำเพราะว่าเราทำเองเนี่ยมันน่าจะถูกกว่านะแต่ประสิทธิภาพที่เราทำได้เนี่ยกลับสู้เขาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหันมามองว่าอะไรที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนจากการเป็นคนต้องลงทุนเองทุกอย่างกลายเป็นหา partner ทำงานร่วมกับ partner นะครับเอา service ต่างๆของ partner เหล่านั้นเนี่ยมาสร้างประโยชน์ให้เราก็เป็น win-win นะฮะ partner ที่เข้ามาก็ได้ผลกำไรจากการทำธุรกิจร่วมกับเราเราเองก็ไม่ต้องลงทุนเองทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องมาใช้เสียเวลาในการพัฒนาลองคิดดูฮะสร้างโกดังขึ้นมาอันนึงเนี่ยกว่ามันจะเสร็จกว่ามันจะใช้ได้มันตั้งนานเท่าไหร่นะครับหรือว่าเราเนี่ยเป็นบริษัทที่พัฒนาสินค้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมฮะแต่กลับต้องมานั่งคุมเรื่องของคิวรถขนส่งอย่างเงี้ยนะครับ คือมันก็ทำได้แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราถนัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำสู้คนที่เขาทำอยู่ทุกวันไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่นับเรื่องของระบบนะเรื่องคนที่เก่งที่สุดในเรื่องนั้นๆก็คงไม่ได้มาอยู่กับเราก็ต้องไปอยู่กับบริษัทที่เขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นโดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับ มาที่ข้อ3นะครับ data not emotion นะครับ data not emotion คืออะไรนะครับ ใน ทางปฏิบัติเนี่ยครับเวลาที่เราเข้าประชุมเนี่ยครับ แล้วเวลาเรามี issue บางอย่างที่มันจะต้องถกเถียงกันเช่นสินค้าตัวใหม่จะ ออกมาขายเนี่ยจะทำเป็นสีอะไรนะครับสินค้าตัวนี้ควรจะไปขายช่องทางไหนตัวนี้สินค้าตัวนี้ขายดีหรือยังหรือควรจะหยุดขายหรือเปล่านะครับ หลายๆครั้งครับที่มันมีกับดักนะครับทางการบริหารจัดการภายในของบริษัทที่อาจจะกลางเก่ากลางใหม่หรืออยู่มานานแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าความเก๋าแล้วก็ประสบการณ์นะครับหลายครั้งครับที่ คนที่อยู่กับบริษัทมานานแล้วก็ประสบความสำเร็จมาโดยตลอดนะครับอาจจะเข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองผ่านมานั้นเนี่ยมันน่าจะยังเป็นอย่างนั้นต่อไปในอนาคตนะครับใช้ความเก๋าใช้ประสบการณ์เสียงก็เลยดังกว่าเพื่อนในห้องประชุมแล้วก็ทำให้ทุกคนอาจจะต้องยอมตามนั้นนะครับ หรือว่าการถกเถียงบางครั้งครับตั้งอยู่บนความหวังดีของบริษัททั้งหมดนี่แหละครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างก็มองว่าต่างก็หวังดีกับบริษัทนะครับแต่ว่าพอเถียงกันไปปั๊บเนี่ยต่างคนต่างหวังดีแต่มันมองคนละฝั่งนะครับก็จะเกิดเรื่องการใช้อารมณ์เกิดขึ้นว่าทำไมอีกฝ่ายไม่ยอมฟังสิ่งที่ตัวเองพูดบ้างนะครับทั้งสองเรื่องนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเก๋าหรือประสบการณ์หรือเป็นเรื่องของความหวังดีที่มีให้กับบริษัทที่ตัวเองรักอย่างเต็มเปี่ยมเนี่ยมันจะสามารถถูกจัดการให้อยู่ตรงกลางได้ด้วยสิ่งที่เรียกว่า Data หรือข้อมูลนะครับงั้นเวลาเถียงกันครับผมก็จะย้ำเสมอว่าเราจะไม่เถียงกันด้วยอารมณ์หรือใช้คำว่าเราทำงานเต็มที่หรือรักบริษัทหรือว่าที่ผ่านมามันเป็นแบบนี้เราจะต้องเอาข้อมูลมากางและข้อมูลนั้นควรจะมาจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้เช่นดึงจากฐานข้อมูลของ ERP ของบริษัท หรือมาจากข้อมูลที่ได้จากลูกค้าโดยตรง หรือการลงไป research หรือการไปเก็บข้อมูลจากหน้าร้านแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อที่จะเอาเรื่องของอารมณ์นั้นออกไป เพราะอารมณ์ในทางปฏิบัติในทางบริหารจัดการแล้วเนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือที่แย่มากครับที่จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ มันจะเป็นเครื่องมือที่ดีมากๆครับในการเข้าอกเข้าใจผู้อื่น แต่มันอาจจะแย่จริงๆครับในเรื่องของการตัดสินใจนะครับ ข้อ 4 ครับ we are in war นะครับต้องยอมรับจริงๆว่าภายใต้สถานการณ์โควิดเนี่ยเราเหมือนกับอยู่ภายใต้สงคราม และเราก็ต้องรบกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น นอกจากที่เราจะต้องรบกับ คู่แข่งอยู่แล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าพอมีโควิดเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องมองคู่แข่งเปลี่ยนไปนะครับว่าเป็นผู้ร่วมชะตากรรมมากกว่านะครับการที่จะต้องทำให้อุตสาหกรรมนั้นมันยังต้องคงอยู่ต่อไปได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เลี่ยงไม่ได้จริงๆที่ทีมเราทุกคนจะต้องกระหายในชัยชนะนะครับต้องตื่นเช้ามานะครับออกไปทำงานด้วยความคาดหวังที่ว่าเรา จะต้องเอาชนะศึกสงครามที่เรามองไม่เห็นในครั้งนี้ไปให้ได้ นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ evolution alive นะครับผู้ที่ปรับตัวเท่านั้นจึงจะอยู่รอดเป็นไปตามกฎ ที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะครับว่า ผู้แข็งแกร่ง อาจจะไม่ได้มีสิทธิ์ในการอยู่รอดได้มากเท่ากับผู้ที่ปรับตัวได้เก่งนะครับเพราะฉะนั้นทั้ง 5 ข้อนี้ครับก็เป็น Manifesto หรือเป็นแถลงการภายในนะครับที่ผมใช้ในการ Town Hall กับทุกๆคนตั้งแต่เริ่มมีการระบาดของโควิด -19 เป็นต้นมานะครับแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีพอสมควรจาก ทีมงานของทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับ EP 8 ผมก็ ขอแชร์ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาพบกันใน EP ต่อไป สำหรับทุกๆท่านอาจจะเอาวิธีการแบบนี้ในการทำ Manifesto หรือแถลงการภายในลองไปใช้ดูได้ อาจจะได้ประโยชน์ในการทำ Town Hall หรือในการสร้างการร่วมแรงร่วมใจแล้วก็น้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันในบริษัทของท่านได้เช่นเดียวกันขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใน EP ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โทมัส พิเชยน หงษ์ภักดี